สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่อาชัยได้ทำรีวลงไปนะครับ เรื่องต้นไม้คลุมดินเนี่ย ต้นใบต่างเหรียญ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีคนสนใจค่อนข้างมากเลยนะครับ ถ้างั้นวันนี้ก็จะทำคลิปต่อยอดนะครับ เกี่ยวกับการเพาะขยายพันธุ์ให้ได้มากขึ้น แล้วก็ปลูกให้ได้สวยงามแบบนี้นะครับ วิธีการขยายพันธุ์นะครับ ถ้าแบบธรรมชาติเนี่ยก็จะใช้เม็ดปลูกนะครับเวลาหญ้าใบเหลียนออกดอกสีขาวๆสักพักหนึ่ง จะเปลี่ยนเป็นเม็ดแล้วก็คว่ำลงไปอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ เราก็จะต้องไปหาเม็ดมาปลูก แต่ว่ามันช้าเกินไปครับ ถ้าเอาแบบง่ายๆเลยคือใช้กิ่งเลยนะครับ ใช้ต้นใช้ก้านเนี่ยแหละครับ ไปปักชำอาชัยจะใช้วิธีการตัดออกมานะครับ ถ้าตัดออกมาได้แบบนี้สามารถที่จะไปปลูกลงดินตามธรรมชาติได้เลยนะครับ โดยให้เรานะครับปลูกลงไปในเฉพาะส่วนก้านด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็โผล่ใบขึ้นมา ง่ายมากครับ ก็กรีดนะครับ กรีดดินให้เป็นร่องสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ แล้วก็กลบครับ กลบนี่กลบเฉพาะส่วนของลำต้นของเขานะครับ อ่า ใบนี้ให้โผล่ขึ้นมานะฮะวิธีการนี้ครับจะแตกออกมาแบบโอ้โหรากจะแตกตลอดทั้งสายเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้รดน้ำให้ชุ่มครับ ช่วงแรกๆขยันรดน้ำอย่าให้แห้งนะครับ แล้วพอสักพักหนึ่งครับ เขาจะแตกออกมาด้านข้างนะครับ จากเส้นตรงที่เราปลูกไว้นี่ก็จะแตกมาทางด้านซ้ายด้านขวา แป๊บเดียวครับ ก็จะขึ้นมาแน่น ทีนี้มาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีชำใส่กระถางไว้ก่อนนะครับ แล้วอยากปลูกก็ค่อยไปปลูกนะครับ ก็พอเด็ดมาแล้วนะครับให้เอาใบออกนะครับ ส่วนที่เราจะปลูกลงไปในดินนี่นะครับ จะเอาใบออกประมาณสักสามข้อนิ้ว ทีนี้ก็จะเป็นการชำลงไปในกระถางนะครับ อาชัยก็จะใช้ใบไม้แห้งนะครับ ปิดตูดกระถางไว้นิดหนึ่งนะครับ เพราะดินเราร่วนเดี๋ยวมันจะรั่วออกไปหมด ใส่ดินลงไป และหลังจากนั้นกิ่งพันธุ์ที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่วางลงไปครับ ปักไปนิดหนึ่งก็ได้ หรือวางแตะๆไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ วางไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ วางไว้ให้รอบเลยนะครับจากนั้นก็ให้ใส่ดินลงไปเลยนะครับ พอใส่ดินแล้วก็กระทุ้งหน่อยนะครับ อ่า ให้ดินมันลงนะฮะ ให้มันแน่นทั้งหมดเลยนะครับ ด้านในนะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ หลังจากนั้นเอาวางไว้ในที่ร่มเลยครับ อาจารย์จะวางไว้อย่างนี้นะครับ นี่ นี่ที่ชำไว้เยอะแยะเลยนะครับ ประมาณสักไม่เกิน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ครับ มันจะสวยนะครับ แล้วก็เขียวสดเลย ให้สังเกตนะครับ ถ้าได้แล้วเนี่ยดูที่ก้นกระถางนะครับรากมันต้องออกมาอย่างนี้นะครับ ถ้ารากแทงทะลุออกมาอย่างนี้ใช้ได้เลยครับ ไปปลูกเมื่อไหร่พุ่งเมื่อนั้นครับ งามแบบนี้นะครับ ปลูกห่างๆกันได้เลย เดี๋ยวเขาวิ่งชนกันเองนะครับ
นี่มาดูหญ้าใบต่างเหรียญนะที่มีอยู่ในธรรมชาติเลย ซึ่งตามบริเวณธรรมชาตินะครับเนี่ยฮะ จะขึ้นอยู่อย่างนี้เลย นะ นี่ครับ ขึ้นเองตามธรรมชาติ ตามไหลทาง นี่ขึ้นกับขนาดว่าดินลูกรังนะมันก็ยังอยู่ได้นะครับ บางทีก็แบบใบเล็กๆอย่างนี้เลยเห็นไหมอันเนี้ยอันเนี้ย ครับ เนี่ยเวลาเราเอาจากธรรมชาติไปปลูกเราก็เอาอย่างเงี้ยดึงไปบางทีมันก็ ติดรากไปด้วยเนี่ยเห็นไหมมีราก นะฮะพวกนี้จะยิ่งแบบ เร็วมากเนี่ย นี่ มีราก ถ้าอย่างนี้เนี่ยยิ่งแบบขึ้นเร็วมากเลย นี่เวลาเอาไปปลูกเนี่ย นะฮะปลูกเป็นเส้นได้เลยนี่ นะครับเม็ดก็มี นี่อันนี้เม็ดมัน นะฮะ นี่ครับ ไปตลอดทางตรงนี้นะ นี่ครับ ธรรมชาติเลย นะ นี่เป็นทางเที่ยวสาธารณะเนี่ยบางทีมันเกิดขึ้นทั่วๆไป นะฮะ